พวกเรา นักเรียนจ๋า ไปกันเลยจ้า ค่ะครู อันนี้อะไรเหรอคะ เหอ นี่แหละ ที่ต้องเรียนอยู่ อันนี้หนูเรียนตั้งนานแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ เดี๋ยวครูทบทวนให้นะ ได้ค่ะ เนี่ยคือหิน มาเร็วได้เลย อันนี้วิชาอะไรเหรอคะ วิชาวิทยาศาสตร์ไงที่เคยเรียนกับครูอ่ะ อ๋อจริงด้วยพวกเราไปกันเถอะใช่ค่ะ อุ๊ย ครูเขินนั่ง <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พอดีมาร้านนี้นะคะอันนี้ฟรีใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ครับไปได้เลยครับขอบคุณค่ะฝากวางของไว้ด้านนี้ด้วยนะคะ ได้ครับ นักเรียนเลยกันเถอะอือหือ สัตว์เต็มเลยค่ะ ใช่บอกแล้ว นี่คือหมูนะคะนักเรียน ค่ะ ด้านนี้ก็คล้ายๆแกะนะด้านนี้คืองูกระต่ายกระต่าย หรอคะ แล้วอะไรอยู่ข้างบนนะคะ อะไรหรอ ตรงนู้นนะคะ เสียงอะไรคะครูอ๋อเสียงหมีโคล่ากับหมีจ้ะ จอรัส ไหนขอดูบ้างงู เอาไปเลยจ้ะ ฮ่าเขาครู ไม่ของปลอม เอ้ยมันของจริง แค่ว่าแต่พวกเนี้ย มันไม่กัดหรอกมีแค่ตัวงู กับหมี แล้วก็เจ้าตัวนั่นน่ะที่อยู่ใกล้ๆหนูอ้ายจริงเหรอคะ อือฮึเอาไปอยู่ตาหนึ่งไปเลย มาตามครู ค่ะ โอ้ลิงแล้วก็กระรอก แกะอู ว้าว ชอบใช่ไหมล่ะใช่ค่ะ นี่คืออะไรคะครู ห้ามเดินไหมนะ จริงๆเดินได้แหละแต่ต้องเดินตรงขอบนะที่เขาบอกให้เดินวันนี้ของจริง ฮะของจริงเหรอคะครู ใช่จ้ะ จริงๆไม่ต้องกลัวก็ได้นะเพราะมันมีแก้วใสอยู่ข้างบนเราเดินได้ ค่ะค่ะ เห็นไหม จริงด้วยค่ะ เข้ามาเร็ว ฉันกลัว มาเถอะไม่เป็นไร ก็ได้ ใสมาก ใช่ ปลาฉลาม ไม่ต้องกลัวหรอกจ้าแต่มาของจริงนะ โหนักเรียนจะกลัวทำไมเอ่ย ทำไมล่ะคะครู เพราะว่า มันอยู่ในแก้วไง ตกใจหมดเลยไหนซะด้วย ใช่ค่ะครู เย่หนูถึงแล้วค่ะโอ้ยรอเราด้วย <laughs> คุณไม่ถึงคนเดียว ถึงแล้วมา งั้นเถอะ หนูหิวค่ะครูดีพอดีเลยวันนี้เที่ยงแล้วไปกินข้าวกันเถอะได้เลยค่ะ นักเรียนอยากกินอันนั้นนะ นักเรียนกินขนมไปนะ เดี๋ยวครูเนี่ยจะสั่งข้าวไข่ดาวให้ ขอข้าวไข่ดาวจานหนึ่งค่ะ ได้เลยครับ เปลี่ยนเป็นข้าวไข่ดาวเป็นซูชิได้ไหมคะ ซูชิไข่แหวนนะไอซูชิไข่หวานนะคะ ได้ครับ กินนี้ดีกว่า ฉันไม่ชอบขนม น้ำส้ม นักเรียนควรจะกินน้ำส้ม อุ๊ย นี่อาหารกลางวันของหนูเลยนะ อยากกินเท่าไหร่ก็กินไป หรอคะคุณครู ใช่จ้ะมันเป็นของหนู เอา กินน้ำสิ ค่ะ ไป ค่ะ เธอกินเหมือนอร่อยมากเลยนะ ใช่ ครูขามีอะไรกินอีกไหมคะอ๋อมีสิจ๊ะ เอาแค่น้ำเปล่าฮะ <laughs> เบื่อกันแล้วใช่ไหม ใช่ครู ไป เดี๋ยวคนนี้โอ้ ผมช่วยฮะ ช่วยผมด้วยฮะ โอเค โอเค ได้ใบ tickets อะไรค่ะคือ <laughs> บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะบ๊ายบาย บาย ป่านี้ดีสุดๆเลย